หลังจากแต่งตั้งคุณ เป็นนายหัวหญิงของ Into Holding ผมว่าเราสองคนควรจะ
นายหัวหญิงที่ว่า หมายถึงว่าฉันต้องแต่งงานกับคุณใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบนั้นฉันทำไม่ได้ค่ะ
เราสองคนก็แค่จดทะเบียนกันในนาม ผมอยากให้คุณมีอำนาจ มีบารมี จะได้คุมลูกน้องได้
การเป็นนายหัวหญิง ควรเป็นด้วยความสามารถค่ะ ไม่ใช่ทะเบียนสมรส
แต่ว่า
ยังไงฉันก็แต่งงานกับคุณไม่ได้ค่ะ คนเดียวที่ฉันจะแต่งงานด้วยก็คือ ตะวัน
แต่ตะวันตายไปนานแล้ว การจมอยู่กับอดีต คือการกระทำของคนไม่ฉลาด
การมีรักเดียวก็ไม่ใช่เรื่องของคนโง่ค่ะ ฉันจะไม่ปล่อยให้ชีวิตจมอยู่กับอดีตไปจนวันตาย แต่ชีวิตนี้ ฉันอาจจะมีรักใหม่ไม่ได้อีก
ก็แค่อาจจะ แค่คุณเปิดใจให้กับคนที่เขารักคุณ คุณจะมีความสุข